สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมวันนี้นะผมพาคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่กันกับหวานและก็ต้า T Auto Shop กันนะคะ
ครับผม
โอเค วันนี้เรามา พาคุณผู้ชมมาดูงานรถนะคะ
อยู่กับรถ ใช่ใช่
BMW X1 อ่ะ
X หนึ่ง
X หนึ่ง เป็นโฉมเอฟ
F สี่สิบแปด ครับ
สี่สิบแปด นะคะ แน่นอนล่ะ เห็นแวบๆแล้วอาการยอดฮิตของรถรุ่นนี้
นี่
คุณต้าเปิดไฟให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
คันไหนไม่พังนี่ แสดงว่าได้ บี เอ็ม ปลอม
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
อืม โอเคค่ะ
เห็นไหม
เห็นไหมว่านี่
อ๋อมันไม่ค่อยชัด เดี๋ยวเปิดไฟออนดีกว่า
อืม ขออนุญาตแตะโฟกัสด้วย อ่า นี่ค่ะ อ่าคุณผู้ชมเห็นยัง นี่อาการประจำเลยค่ะ ของรถที่เป็นอ่าวงแหวนเนาะใช่ไหม
วงแหวนใช่ครับ
นี่ค่ะ เห็นไหมว่าแสงอ่ะคุณต้าชี้ให้หวานหน่อย อ่า นี่ค่ะ แสงสีเพี้ยนนะคะ ไม่เท่ากันนะ อ่า ฝั่งนี้ด้วยมีอ่อนไปเล็กน้อยมี
ใช
drop ไปเล็กน้อยนะคะ
่
ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขเปลี่ยนอ่ะ
เปลี่ยน เปลี่ยนเขาเรียกว่าแท่งนำแสงเนาะ
อือหือค่ะ
อ่า พวกนี้เป็นแท่งนำแสงนะครับ
ค่ะ
ของ X หนึ่ง F สี่แปด เนาะครับคันนี้อ่า
ค่ะค่ะ
อันนี้เปลี่ยนแท่งนำแสงนะครับ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวเราจะ
เราเปลี่ยน
ตัวหลอดเนี่ยเรามาเช็คดูก่อนว่ามันจะสามารถฟื้นฟูกลับคืนมาได้หรือเปล่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนยกเซตสี่วงนะคะเพราะว่าถ้าเปลี่ยนไม่ไม่หมดเนี่ย
ใช่แล้วครับ
แสงมันจะไม่เท่ากันนะคุณผู้ชมนะ
ใช่แล้ว
โอเค ถ้าอย่างนั้นเราปล่อยให้ช่างทำงานกันเลยดีกว่าจริงๆแล้วก็ช่างต้านี่แหละ
ได้ครับ
ปล่อยให้ช่างต้าดำเนินการกันเลยดีกว่าค่ะ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราค่อยพาคุณผู้ชมมาชมกันนะคะ
ได้ครับผม
อย่างที่เหมือนแจ้ง เดี๋ยวขอย้ำอีกทีนึง ไอตัวแท่งนำแสงตัวนี้ค่ะ จะต้องเป็นแบบตรงรุ่นเท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ตรงรุ่นเนี่ย เดี๋ยวมันจะใส่กับตัวรถไม่ได้เนาะคุณผู้ชมเนาะคุณต้า
ใช่
เรากลับกันมาที่รถ
เนาะโอเคค่ะไปค่ะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู X1 คันนี้นะคะติดตั้งตัวแท่งนำแสงนะ
ใช่ครับผม
หรือว่าไฟ daylight เนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ บางคนก็เรียกไฟวงแหวนไฟ daylight
ใช่
แท่งนำแสงอ่ะนี่แหละ แต่มันก็คือไอตัววงๆเนี่ยค่ะ เราดูจากภายนอกเนี่ยมันก็ดูไม่รู้นะคุณผู้ชมนี่ แต่เดี๋ยวให้คุณต้าเปิดไฟให้ดู เดี๋ยวหวานจะแปะภาพตอนต้นคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะ ว่าตอนแรกเนี่ยที่มาเนี่ยสภาพเป็นยังไงนะคะอ่าเดี๋ยวขออนุญาตโฟกัสสักครู่ เปิดยัง ยังค่ะ อ่ามาแล้วนี่เลยเรียบร้อยนะคะ สวยงามแสงเท่ากันทุกวงแล้วนะ คุณผู้ชมดูนี่อ่าจะบอกเลยว่ามันเป็นอาการประจำฉะนั้นไม่ต้องตกใจไม่ต้องเซ็งไปว่าทำไมเกิดจากกับรถตัวเองนะคุณผู้ชมเป็นทุกคัน
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้างั้นคุณต้ามีอะไรจะพูดไหม
ก็สำหรับรถรุ่นนี้เนาะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
บี เอ็ม Benz ที่เป็นแท่งนำแสงแบบเนี้ย ถ้ามันเหลืองมันขาดมันไหม้อะไรอย่างเงี้ยก็สอบถามเราเข้ามาได้ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้คำแนะนำเนาะว่าทำแบบไหนอย่างไรได้บ้างครับผม
อืม โอเคได้ค่ะ ถ้างั้นก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะแก้ไขเรียบร้อยแสงทั้งสี่วงเท่ากันหมดแล้วสวยงามนะคะ
ใช่ครับผม
โอเค ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ